Airwalk Number สิบ นะคะ กับสายคาดโค้งรับรูปเท้านะคะ สไตล์ Mary Jane แบบนี้น่ารัก in trend สุดๆ ตามแบบฉบับ Airwalk ด้วยพื้นรองเท้าไฟลอน พื้นยางไฟลอนนุ่มนิ่มยืดหยุ่นดีนะคะ และตัวผ้านะคะหน้าหน้าผ้าเท้าแบบฉบับ Airwalk Original ที่ทำจากผ้า Air Mesh ระบายอากาศได้ดี มีความนิ่มและยืดหยุ่นสูงนะคะ เป็นรองเท้าสไตล์ Mary Jane ที่ใส่สบายที่สุดแน่นอนนะคะ เดี๋ยวนิ้งจะหมุนให้ดูว่าใส่ออกมาแล้วมันหน้าตาเป็นยังไง ใส่ออกมาแล้วขาดูเรียวยาวและที่สำคัญกระชับ เดินและช่วย support ในการเดินได้ดี เพราะว่าตัวพื้นนะคะ เป็นพื้นตามแบบฉบับ Airwalk ของเราเลย คือพื้นที่มีการ support ช่วงน้ำหนักในการเดินใครที่เคยได้รองเท้า Airwalk ของ Hadara ไปแล้วจะทราบดีถึงความเบาสบาย สวยดูดีน่ารักสไตล์ Mary Jane ใส่ไปทำงานก็ได้ใส่ไปท่องเที่ยวก็ได้นะคะ อันนี้มามาดู detail กันต่อนะคะ ให้ดู detail ใกล้ๆนะคะ วัสดุต่างๆ และความเบาสบายความน่ารักความนิ่มความระบายอากาศได้ดีผ้า Air Mesh มีรูระบายอากาศนะและเบามากนะคะสายคาดเป็น Magic Tape ด้วยไม่ใช่กระดุมใดๆที่ต้องไปนั่งแปะเล็งให้มันแบบว่าตรงเราปรับตามขนาดหน้าเท้าได้เลยนะคะ ด้านหลังมีตัวนี้ตัวเกี่ยวเวลาอันนี้เข้าไว้แบบเวลาเราใส่เราเท้าสลิปลงไปเราเอานิ้วเกี่ยวตรงนี้แล้วดึงมันขึ้นมาได้ ก็ทำให้มันไม่ติด ข้อเท้าตรงนี้ไม่มีการเสริมเคมีใด ๆ ที่จะเป็นแบบแข็งๆทำให้บาดผิวลูกค้าแน่นอนนะคะ มันจะมีความล็อกอยู่ตรงช่วงข้อเท้าด้านล่างเพื่อให้ลูกค้าไม่เดินพลิกและให้เท้ารองเท้าเกาะเท้าได้ดี แต่ด้านบนตรงนี้เราปล่อยฟรี เพราะฉะนั้นนิ่มไม่กัดแน่นอน นิ่มทุกส่วนนะคะ นี่คือความดีงามของ Airwalk และมาในดีไซน์ Mary Jane ที่น่ารักสวยสุดๆไปเลย สีนี้จะเป็นสีเขียวนะคะทุกคนสีเขียว จะเป็นสีเขียวโทน dark green นะคะ เป็นเขียวที่น่ารักนี่นะคะ สีดำคือน่ารักไม่ไหวอะ่ะ ลูกค้าได้ไปรับรองจะแบบ ถูกใจในความนิ่มสบายใส่แล้วดูขาเรียวยาวน่ารักแบบนี้ใส่คาดนะคะ ดูสุภาพเรียบร้อย ลูกค้าเออนี่นิ้งสามารถสลิปเข้าไปได้เลยบางทีไม่ต้องแกะก็ได้ ใส่ง่ายมากไม่แกะก็ได้ อุ้ยสีนี้น่ารักเวอร์มาก น่ารักเวอร์วังอลังการ ทำไมรองเท้า Airwalk ของเราลูกค้าหน้าเท้าอูมหน้าเท้าบานถึงใส่ได้ เพราะตัวเนื้อผ้าเนี้ยมันมีความนิ่มแบบนิ่มขั้นสุดค่ะ แล้วมันขยายและตัวลูกค้าจะสังเกตไหม ตรงช่วงอ่ารูปทรงของตัวพื้นรองเท้าของเราลูกค้าจะสังเกตว่าตรงนี้มันจะมีความกว้างแบบกว้างพิเศษ เพราะฉะนั้นนิ้งเลยบอกว่าลูกค้าที่หน้าเท้าผอม หรือลูกค้าเท้าปกติแบบนี้สามารถลดไซส์ได้ เพราะว่า Airwalk เราทำมาสำหรับลูกค้าหน้าเท้าอูมหน้าเท้าบานด้วยอยู่แล้วนะคะ ตัวอ่าพื้นรองเท้าที่เป็นโมที่เราขึ้น shape ของเท้าขึ้นมาเนี่ย มันจะมีความกว้างนะคะ แต่ไม่ใช่ว่าลูกค้าลูกเท้าผอมลูกค้าเท้าผอม ลูกค้าเท้าปกติใส่ไม่ได้ ลูกค้าใส่ได้ค่ะ แต่ <coughs> ถ้าอยากได้ความกระชับเหมือนรองเท้าปกติ ลูกค้าอาจจะต้องลดไซส์หนึ่งไซส์เหมือนนิ้งที่ปกตินิ้งใส่ยี่ห้ออื่นนิ้งจะใส่สามสิบแปดนะ พอมา Airwalk นิ้งจะใส่เหลือสามสิบเจ็ดมันจะกระชับ นะคะ แต่ณปัจจุบันให้ดูอันนี้คือไซส์ที่นิ้งมาใส่ไลฟ์ก็คือไซส์สามสิบแปดนะ ถามว่านิ้งใส่ได้ไหมนิ้งใส่ได้ มันก็จะให้ความรู้สึกฟรีฟรีสบายสบายไม่ได้รัดมากแต่มันจะไม่ได้กระชับมาก แต่ถ้าเกิดนิ้งจะไปวิ่งร้อยเมตร นิ้งอาจจะต้องลดไซส์เหลือสามสิบเจ็ดแต่ถ้าลูกค้าเป็นคนเท้าอูม รู้ว่าลูกค้าเป็นคนหน้าเท้าอูมหรือเท้าอ้วนนะคะ หรือหน้าเท้าบานตรงไซส์ได้เลยค่ะสามสิบแปดก็สามสิบแปดสำหรับไซส์นะคะลูกค้า Airwalk ของเรามีไซส์สามสิบห้าถึงสี่สิบเอ็ด ไซส์เล็กสุดคือสามสิบห้านะคะ ไซส์เล็กสุดคือสามสิบห้าลูกลูกค้าเท้าสามสิบสี่ขออภัยนะคะ เราไม่ได้มีทำนะคะ ตัดออกไปได้เลยสามสิบห้าเนี่ยลูกค้าเท้าสามสิบห้าใส่ได้ ลูกค้าเท้าสามสิบหกก็ใส่สามสิบห้าได้ถ้าเป็นคนเท้าผอม เนาะจะเป็นอ่าเรียกว่า pattern pattern ของรองเท้านะคะ จะเป็นทรงสวมใส่สบาย เพราะฉะนั้นมันจะไม่ใช่ทรงเล็กๆ แบบที่บีบรัดกัดหน้าเท้าใดๆ สามารถลดไซส์ได้เลยต่างหาก ถ้าเกิดลูกค้าเป็นคนเท้าผอม ถ้าลูกค้าหน้าเท้าอุ้มหน้าเท้าบานใส่ตรงไซส์ได้สบายสุดๆ ทั้งหมดมีสามสีนะคะ Airwalk ของเราสวยทุกสีจัดทุกสีค่ะ เพราะน่ารักทุกสีนะคะ สีดำเดี๋ยวนะคะ นี่ สีดำสีเขียวและสีแดง เขียวมันจะเป็นเขียวแบบเขียว เขียวโทนเข้ม เขียว green leaf เขียวแบบน่ารัก เขียวแบบไม่ off นะคะ แล้วก็สีแดงเนี่ยมันจะเป็นแดงแบบแดงตุ่นๆนิดนึง เป็นแดงที่น่ารักเวอร์มาก มันจะไม่ใช่แดงสดแดงจี๊ดจ๊าดเหมือนแดง แดงที่แบบว่าแซบอะไรอย่างเงี้ย เพราะเราเน้นความน่ารักความเรียบร้อยนะคะ ความแบบสไตล์สาวฮาดารามจะมีความแบบว่าน่ารักหวานๆ จะไม่ได้น่ารักเปรี้ยวๆนะคะ เพราะฉะนั้นสีแดงนี้มันจะเป็นแดงที่น่ารักมาก แล้วก็สีดำค่ะไม่ต้องพูดเยอะนะคะ ดำจะเป็นดำ Mary Jane แบบ original นะคะราคาจะอยู่ที่คู่ละ สองพันหนึ่งร้อยเก้าสิบ บาทนะคะ ราคานี้ไม่แพงเลย เพราะว่าเป็น Mary Jane ที่ใส่สบายที่สุดลูกค้าจะหาแบบนี้ที่ไหนไม่ได้แน่นอน